สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับมาพบกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ยังอยู่ในช่วงของโปรแกรมทีมชาตินะครับ มีหลายคู่ที่น่าสนใจแล้วก็ในฟุตบอลโลกนะครับ โซนยุโรปรอบคัดเลือกก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็จะได้ความคืบหน้ามากขึ้นเกี่ยวกับทีมที่จะได้ไปเล่นต่อในรอบเพลย์ออฟ แล้วก็ทีมที่ได้ตั๋วแบบไปรอบสุดท้ายเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวันนี้นะครับทีเด็ดสองคู่จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างอิตาลีครับจะไปเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับ กลุ่มนี้อยู่ในกลุ่ม C นะครับ สถานการณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าอิตาลีเป็นจ่าฝูงนะครับ สิบห้า คะแนนเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ชี้ชะตาแล้วนะว่าอิตาลีจะได้ไปเพย์ออฟหรือว่าสุดท้ายแล้วจะได้ตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายเลยนะก็ต้องวัดกันนะครับส่วนไอร์แลนด์เหนือนี่หมดสิทธิ์แล้วนะ เพราะว่าแต้มอยู่ห่างไกลมากนะ มี แปด แต้มเองจาก เจ็ด เกม ก็วันนี้คิดว่าวันนี้ทุกอย่างน่าจะเป็นอิตาลีนะครับ ที่น่าจะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ใส่หนักเน้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้พวกเขาจำเป็นต้องชนะนะเพื่อการการันตีว่าจะได้ตั๋วใบที่จะพาพวกเขาไปเล่นในกาตาร์โดยที่ไม่ต้องรอเพย์ออฟนะครับ ซึ่งผลงานต่างๆทรงบอลคุมกำลังนักเตะทุกอย่างเหนือกว่าไอร์แลนด์เหนือทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ทุกองค์ประกอบเลยนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าอิตาลีจะมีตัวหลักๆเจ็บไปบ้างนะ พวกซานิโอโล อิมโมบิเล่ คิอารินี แล้วก็เบรัตติ แต่ว่าอิตาลีช่วงนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ตัวสำรองทดแทนได้นะครับ ตัวหลักๆวันนี้ถือว่ามากันเต็มอยู่นะ พวกเคียซ่า อิซินเย่ จอร์จินโย บาเลล่า โลคาเตลลี่ แล้วก็อีกหลายๆคนนะ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอิตาลีจัดหนักแล้วก็น่าจะไม่พลาดนะกับการเก็บสามคะแนนนะครับ ส่วนราคาที่เปิดมาวันนี้เนี่ยให้อิตาลีต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ จะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกัน แต่ว่าอิตาลีช่วงนี้เป็นทีมที่ยิงได้เยอะแล้วก็เกมรุกจัดจ้านอยู่แล้ว ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะผ่านได้กับราคา หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ในกลุ่ม F นะครับ เป็นออสเตรียกับมอลโดวา สองทีมนี้หมดสิทธิ์อ่าหมดลุ้นแล้วนะ เพราะว่าแต้มค่อนข้างจะห่างไกลนะ จากสองทีมอันดับแรก นั่นก็คือเดนมาร์กแล้วก็สกอตแลนด์ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยได้บทสรุปแล้วนะครับ เดนมาร์กเป็นทีมที่ไปรอบสุดท้ายเลย แล้วก็ทางสกอตแลนด์ต้องไปเพย์ออฟนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเป็นเกมรอบสุดท้ายของรอบคัดเลือกนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองทีมก็น่าจะ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันเพื่อทิ้งทวนนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้ภาษีของออสเตรียค่อนข้างดูดีกว่าในเรื่องของ อ่าผลงานอาจจะไม่ดีมากแต่คือดีกว่ามอลโดวาเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นทีมนักเตะอะไรต่างๆที่สำคัญคือเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายในบ้านของออสเตรียผมคิดว่าน่าจะตอบแทนอาตอบแทนแฟนบอลนะครับด้วยการเล่นแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยปิดฉากสวยๆออสเตรียน่าจะเก็บสามแต้มได้แล้วก็น่าจะชนะได้ขาดด้วยกับราคาที่เปิดมา สองจุดห้า เพราะมอลโดวาก็ถือว่าเป็นทีมเล็กเป็นทีมที่คอยแจกแต้มอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมให้เลือกมองไปที่ออสเตรียก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่ให้เลือกเชียร์ก็จะมี ทางฝั่งของ อิตาลีนะครับแล้วก็มีออสเตรียนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ